ป๊าป๊าเราหาของกิน สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ป๊าป๊าสวัสดีก่อนเลย
สวัสดีครับ
<laughs>
กำลังขโมยอยู่
กำลังขโมยอยู่ได้ยินป่ะ กำลังขโมยอยู่ เก็บชะพลูกิน เดี๋ยวปลูกไว้เยอะๆเลยป๊าป๊าชอบกินใบชะพลู ตอนนี้เห็นป่ะผักเป็ดเหลือเยอะเลยเพราะกินเบื่อแล้ว <laughs> เห็นผักเป็ดไหมผักเป็ดเหลือเยอะเลย ป๊าป๊าบอกว่ากินกินเยอะละ อืม หาเก็บใบชะพลูกินต่อครับตา นี่โตไม่ทันแล้วเนี่ยเก็บกินทุกวันเลย ผมเริ่มยาวแล้วป๊าป๊าหาเวลาไปตัดผม มองนี้อาจจะใบเล็กหน่อยเดี๋ยวเรากำลังบำรุงนี่เห็นไหมป่ะ ใส่นี่ไปละใส่ปุ๋ยคอกไปละ
อ้าว
บำรุงใบ
ก็เหม็นดิ
ปุ๋ยคอกจะเหม็นได้ไงล่ะป๊าปุ๋ยคอกไม่เหม็นหรอก ปุ๋ยคอกเขาหมักมาเรียบร้อยแล้วตากแห้งจน เรียบร้อยหมดแล้ว เด็ดกินอย่างเงี้ยโอ้ยปลอดสารพิษ
ใบเล็กๆ
ใบเล็กๆเอามารวมๆกันก็ได้ป๊าแล้วกิน อืม ดู คะน้าเม็กซิโกมะละกอกินใบต้นชายาต้นผงชูรส ปักปักไว้ตรงเนี้ยเดี๋ยวก็ขึ้น ไม่มีอะไรพาดูป๊าป๊าเราเก็บผัก แค่นี้นะ